นี่สวนเฮาแต่ก่อนเนี่ยเคยปลูกอ้อย เขามีราคาปลูกมันก็บ่มีราคาปลูกข้าวโพดก็บ่มีราคา สุดท้าย ก็มาปลูก ยางนี่แหละ ตอนนี้บ่มีราคาอีกแม่เฮากับพ่อเฮาก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ แล้วเฮาสิซอยเพิ่นได้จังไดให้เพิ่นมาอยู่นำลูก นำหลานเขา
เออเฮาคิดอยู่คือกัน อันนี้เรามาแล้ว ไปแล้วไปสั่น
ไปเอามา
โอ้ฮอดแล้วต้นโรงเรียน
สาจับมานี่ไอ้บอดเอาดอกไม้มาให้
หน้าหล่อๆรวยๆอย่างเธอ เราบ่มักดอก เรามักคนขี้เหร่ขี้เหร่ เอาไปให้คนอื่นเถอะไป
มันหนีมันหนีเขาสิแปลให้ฟัง ผู้ให้จังโต ทุกยากจังโตเขาบ่ฮักดอกดำขึ้นสิมาเนี่ยเศร้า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 ปวดตับปวดใจ เฮ้ยนี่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 สมหวังว่า
เฮ้ยเป็นอะไรวะเหมือนขี้ควายขี้วัวเลย
เฮ้ย เราสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อกับโครงงานนี่เนาะ ระบบนิเวศ เฮ้ย คิดแล้วก็ปวดหัว
โอ้เป็นยังไงชอบสตาร์เฮาจีไพ่แม่ก็บ่มัก โอ้เสียงเด้ ยัง โอ้ ขี้วัว อืม สวยสับสวยสับ เสียงยังวะ เฮ้ย ปลาไม่กี่ขี้วัวตัวเนี่ย อืม ต้องหัวได้ ไปถามพ่อใหญ่กูกันนะ เดี๋ยวก็ฮู้ ว่าขี้วัว มันเลี้ยงปลานิลได้อีหลีบ่ แม่นเด้อ เบิ่งเลยเบิ่ง
ยังไงข้างล่างเนี่ยเลื่อนลงมา มันเขียนปลาดุกทำไม ปลาอะไรน่ะ
สวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักทุกคนวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องอาหารปลานิลครับ โดยใช้ขี้วัวเป็นอาหารของปลานิลครับ เออขอถามได้อย่างหนึ่ง ปลากินขี้วัวได้ยังไงนี่ขยะแขยงว่ะ สำหรับการนำขี้วัวหรือขี้ควาย ไปเลี้ยงปลานิลก็มีสองแบบนะครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งการเอาขี้วัวหรือขี้ควายสดๆ ไปวางไว้ในริมบ่อน้ำบ่อเลี้ยงปลาพวกมันก็จะได้กินแล้วก็จะเรียกพวกมารุมกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ
สำหรับขั้นตอนที่สอง นำขี้วัวมาใส่ในถุงปุ๋ยและนำถุงปุ๋ยไปเจาะรู แล้วนำไปใส่บ่อที่เราเลี้ยงปลาไว้
การเลี้ยงปลานิลด้วยขี้วัวหรือขี้ควายนอกจากจะทำให้ประหยัดต้นทุนแล้วปลานิลของเราก็จะปลอดภัยจากสารพิษที่สารตกค้างด้วยนะครับ
เอา ตรงนี้ประโยชน์เนาะ หนังก็มีประโยชน์เนื้อก็มีประโยชน์ขี้ก็มีประโยชน์ มันคือคนบางคน มีประโยชน์ ตายไปกับเผาซื่อเนี่ย
จักเก็บจักสั่งอ่าเศษที่อื่นเลยนะ
อ๋อมูมูมูมาพอดีเลยมาจับถุงปุ๋ยนะเร็วๆมาใส่กันนะ ไป มา ของเขาเจาะรูมันบ่ตอนนั้นน่ะเออให้มันออกมาทีละน้อยแล้วให้ปลากินพืชเนี่ยออกมากิน เดือนหนึงจึงเปลี่ยนทีละครั้งเนี่ย ประหยัดอีหลีตัวแนวนี่ มื้อนี้เขาต้องไปบอกไทบ้าน ให้รู้จัก เลี้ยงปลาด้วยขี้วัวให้ได้ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุพงษ์สำริดมาจากโรงเรียนอนุบาลภูกระดึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ปิ่นไม้มาจากโรงเรียนอนุบาลภูกระดึงครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอ อาอาหารปลานิลโดยใช้ขี้วัวเป็นอาหารครับ โดยลดต้นทุน ของอาหารปลานิลโดย
ไปก่อน
แต่หันมาใส่ ขี้วัวแทนครับ
มาแล้ว
ขี้วัว มีประโยชน์ คือ ให้อาหารปลานิลได้ ลดต้นทุนได้ แล้วความรู้ที่ได้จากเรื่องขี้วัวเนี่ยสามารถทำให้คนในหมู่บ้านของผม ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อหัวอาหารเลี้ยงปลา และสร้างรายได้จากการขายปลา ได้พออยู่พอกิน ตลอดจนถึงคุมื้อนี้ครับ เอ้ยเพื่อน บ้านเฮา เดี๋ยวนี้ มีปลาขายได้พออยู่พอกิน แล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาก็สิ บ่ได้ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วบัดนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีผู้สาว มาง้อเราหลายหลาย แต่เฮาบ่สนใจดอก
เอ้าไปยังตัว
เฮาบ่มักผู้หญิงแล้ว ผู้หญิงมันเจ้าชู้หลายใจ เอามักเด้อ
เฮ้ย ต่อโคตรละสันเพื่อนไปจะเราจะบ๊ายบาย
ไปพี่น้อง
เออเขาก็คิดอยู่คือกัน หันรถมาแล้ว ว่าสัน
คัด
หนึ่งสอง action
ครับ
ลืมแล้ว